กายนพุทธศักราช 2555 จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2556 บัดนี้การอบรมดำเนินการโครงการดังกล่าวได้เสร็จสิ้นลงแล้ว เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ได้ดำเนินการ แล้วครับ
เรียนเชิญท่านประธานได้นั่งชมการแสดง ค่ะลำดับต่อไปค่ะ จะได้ชมการแสดงนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งใน การเรียนการสอนของโครงการแดนะคะจากโรงเรียนวัดเกาะแก้วเวฬุวัน นำเสนอนะคะการแสดงที่ได้ เรียนเกี่ยวกับ นะคะจากคุณครูแดนะคะจากครูแด ในละครนะคะ ในชื่อเรื่องว่าการตัดสินใจแบบแดนะคะเราลองดูนะคะว่าการตัดสินใจแบบแดนั้นเขา ทำไมต้องมีการตัดสินใจแบบแดตัดสินใจอย่างไรนะคะเรียนเชิญทุกท่านได้รับชมค่ะ
ข้างในครับ ข้างในครับ ผู้ชายครับ เอาเสียงดังไว้ก่อนเสียงดังนะ พูดเลยเสียงดัง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปฐมพลแก้วคำอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ วันนี้ผมจะมาแสดงละครเรื่องการตัดสินใจแบบแดงเชิญรับชมได้เลยครับ
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งประกอบไปด้วย แม่และลูก โอ๊คเป็นเด็กที่นิสัยดีและขยันหมั่นเพียร โอ๊คมีเพื่อนสองคน แต่โอ๊คไม่เคยรู้ว่าเพื่อนที่เขาคบอยู่นั้นมีนิสัยที่เกเรมาก
แม่ครับผมพาเพื่อนมาทำการบ้านที่บ้านได้หรอครับ ได้สิลูกเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวรอนะ ครับ เราเป็นเพื่อนกันมานานแล้วนะ เราจะให้นายลอง ทีเดียวขึ้นสวรรค์เลย ลองไงเหรอ
ยาเสพติดไง ยาเสพติดไง คนเสพกันทั่วบ้านทั่วเมืองไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ในเมื่อเพื่อนชวนโอ๊คไปเสพยาโอ๊คจึงปฏิเสธไปว่า
ครูแดงเคยสอนเรานะว่ายาเสพติดไม่ดีกับสุขภาพและทำร้ายคนรอบข้างเราด้วยเราว่าไปเล่นกีฬาดีกว่าเยอะเลย
ฉันเชื่อนายอ่ะก็บ้าแล้วล่ะ
เราเตือนนายแล้วนะถ้านายไม่ฟังเรื่องของนาย
แจ็คกับคิง ไม่ยอมเชื่อฟังคำเตือนของโอ๊คจึงมุ่งหน้าไปหายาเสพติดทันที นี่ของได้ยังอ่ะ ได้เนาะ แจ็คกับคิงไม่รู้ว่าที่เขากำลังซื้อขายยาอยู่นั้นมีตำรวจซุ่มมองอยู่ตำรวจจึงได้เข้าชาร์จจับทันที
เจอที่ได้ยิ่งเลยแล้วเอาแล้วเลย
เวลาผ่านไปไม่ช้านานแจ็คกับคิงก็ได้ถูกตำรวจจับเหตุที่เขาไม่ยอมฟังคำเตือนของโอ๊ค
โอเค ครับ
เมื่อกี้ป้าเห็นเพื่อนเองสองคนถูกตำรวจจับอ่ะ น่าสงสัยน่าจะเป็นการเสพยา
จริงเหรอลูก จริงเหรอลูกใช่จริงครับพ่อไอ้สองคนนั้นชวนผมไปเสพยาอยู่แต่ผมไม่ไปครับ ดีแล้วลูกที่ลูกไม่คิดจะเสพยาเสพติดไม่งั้นลูกจะมีจุดจบแบบเพื่อนของลูก